ไปต่อกันที่เรื่องของความปลอดภัย โดยเฉพาะเรื่องของการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับ มีกระแสข่าวพูดออกมาก่อนหน้านี้ว่า เอ๊ะ
ค่ะ
สสจากรัฐบาลเนี่ยฉีดวัคซีนยี่ห้อหนึ่ง
อา
รัฐบาลฉีดวัคซีนยี่ห้อหนึ่งเนี่ยเป็นไปได้เหรอ
อา
เรื่องนี้ก็มีการตั้งคำถามจากสสจากพรรคก้าวไกล
อ๋อ
มายังเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ซึ่งล่าสุดเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร คุณพรพิษเพชรเจริญครับได้ออกมาชี้แจง ถึงประเด็นการฉีดวัคซีนของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ก่อนหน้านี้ไปฉีดที่สถาบันบำราศนราดูร
ค่ะ
ทุกคนได้วัคซีนเหมือนกันหมดนะฮะไม่มีการแบ่งแยกแต่อย่างใดนะครับ
อืม
และเรื่องของการดูแลความปลอดภัยวันนี้การประชุมงบประมาณปี หกห้า เนี่ยในส่วนของการทำข่าวของสื่อมวลชน สามารถทำข่าวได้ตามปกตินะครับ แต่ว่าสามารถเข้าได้เพียงหนึ่งทีมครับ ไปกันที่การชี้แจงของคุณพรพิษเพชรเจริญเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ได้มีการพูดถึงประเด็นของคุณประเสริฐพงษ์สอนนุวัฒน์นะครับ สสบัญชีรายชื่อจากพรรคก้าวไกล ได้มีการโพสต์ข้อความก่อนหน้านี้ระบุว่าสสรัฐบาลได้ฉีดวัคซีนของแอสตราเซเนกาส่วนสสฝ่ายค้านเนี่ยได้ฉีดวัคซีนของชิโนแวคนะครับ โดยบอกว่าสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรก่อนหน้านี้ ได้ทำหนังสือถึงสำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรี เพื่อที่จะขอรับการจัดสรรวัคซีนนะครับให้กับสสและบุคคลในรัฐสภาตามขั้นตอนปกติแหละครับ ซึ่งก็เป็นไปตามบัญชาของประธานสภาผู้แทนราษฎรคุณชวนหลีกภัยรวมไปถึงได้ทำหนังสือถึงอธิบดีกรมควบคุมโรค เพื่อที่จะให้ทางกระทรวงสาธารณสุขนั้น ได้มีการจัดวัคซีนให้กับบุคคลในวงงานรัฐสภา ซึ่งในส่วนของสสนะครับเป็นการดำเนินการของกระทรวงสาธารณสุข และสำนักการแพทย์ โดยทางสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ได้มีการแจ้งชื่อนะครับของผู้ที่ประสงค์จะฉีดวัคซีนที่สถาบันบำราศนราดูรในช่วงเวลาที่ผ่านมา แต่เรื่องของการจัดยี่ห้อวัคซีนนั้น เป็นเรื่องที่ทางสถาบันจะเป็นผู้ดำเนินการแหละครับ และเท่าที่ทราบการจัดการต่างๆ ก็ดำเนินการตามอายุของสมาชิก ไม่มีการเลือกปฏิบัติแต่อย่างใด ส่วนสสที่มีภูมิลำเนาอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับไม่สามารถเดินทาง และไม่สะดวกมาฉีดวัคซีนที่กรุงเทพมหานคร ทางสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะฮะและมีการประสานงานกับกรมควบคุมโรค โดยอำนวยความสะดวกให้กับสสที่ได้รับการฉีดวัคซีนในพื้นที่ ดังนั้นเรื่องยี่ห้อของวัคซีนจึงไม่เกี่ยวเนื่องกับทางสภาแต่อย่างใด ทางสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรไม่ก้าวล่วงปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนะครับ ในขณะที่ยอดการฉีดวัคซีนของสสล่าสุด จากระบบข้อมูล ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา มีมากกว่า สามร้อย คนที่รับการฉีดวัคซีนแล้ว แต่จะต้องมีการตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมจากสสในการรับการฉีดวัคซีนในพื้นที่ต่างจังหวัดเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับสำหรับประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกับการที่จะมีการประชุมงบประมาณ หกห้า ในวันนี้ เจ้าหน้าที่ของกระทรวงต่างๆ ที่จะเข้ามาให้ข้อมูลกับคณะรัฐมนตรี จะมีการคัดกรองล่วงหน้า ทุกคนจะต้องมีการตรวจสอบตอบแบบสอบถามต่างๆนะครับ พร้อมกับลดจำนวนคนเข้าสู่อาคารรัฐสภาให้มากที่สุด เพราะว่าไม่อยากให้เกิดความไม่ปลอดภัยต่างๆ ถือว่าความพร้อมต่างๆ ในขณะนี้มีความพร้อมอย่างเต็มที่ และใช้มาตรการความเข้มงวดอย่างสูงสุด รวมไปถึงเรื่องของสื่อมวลชนนะครับ ในการที่จะทำข่าวในสภาได้มีการประสานงานไปเบื้องต้นเนี่ยให้สำนักข่าวละหนึ่งทีมนะครับ ส่วนเจ้าหน้าที่ของสภาก็มีมาตรการของการ work from home และในขณะนี้ก็มีความพร้อมต่างๆ ในการทำหน้าที่อย่างเต็มระบบครับ